ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุข จะพามาใส่ปุ๋ยต้นกาแฟนะครับ ซึ่งกาแฟที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็น ต้นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ ไร่ของเราไป ซื้อมา ต้นพันธุ์มาจาก ผาฮีนะครับ แม่สายเชียงรายนะครับ ปลูกตั้งแต่ เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ตุลาคมแล้วก็1 ปีกับอีก1 เดือนนะครับ ยังไม่เต็ม1 เดือนดีนะครับ ความสูงก็ประมาณ 50 เซนติเมตรแล้วนะครับ เป็นพุ่ม ใหญ่สวยงามเลยนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยต้นกาแฟกันครับ ซึ่งกาแฟเนี่ยเป็นไม้ ชั้นที่2นะครับ สามารถ เจริญเติบโตอยู่ใน ร่มเงาของ ต้นไม้อื่นได้นะครับ เราก็เลยเอามาปลูกไว้ บริเวณใต้ต้นตาลนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มใส่ปุ๋ยกันนะครับ อันดับแรกเราจะ ถางหญ้าออกก่อนนะครับกำจัดวัชพืช ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะ ขุด เป็นวงนะครับบริเวณรอบโคนต้นของเขาเพื่อ นำปุ๋ยมาโรย นะครับ สำหรับปุ๋ยที่เราใช้นะครับ ก็เป็นปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ สูตรเสมอครับ ใส่ไม่ต้องเยอะมากครับ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ แล้วก็นำดิน ฝังกลบไปเลยครับ เพื่อไม่ให้น้ำฝนชะล้างปุ๋ย ให้หนีไปนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการใส่ปุ๋ยต้นกาแฟของไร่เติมสุขนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ให้พลาดชมนะครับว่า กาแฟ ของไร่เติมสุขนะครับ จะ ติดผลไหมนะครับ แล้วก็ จะมีผลดกหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ